อำเภอศิลาลาด
แม่แม่แม่เลยรับจ้างบ่นี่
แม่นมาละสิบจังขายมาละเก้าอยู่
โอ้
จ้างคนลบแพงเด้เนาะ
เออข้าวเหนียว
แม่น
ข้าวเหนียวพันธุ์พิเศษ
ใส่ปุ๋ยบ่
ว่าท่านได้ใส่เด้นี่
ไม่ได้ใส่เด้
มันมันคือเขียวแท้
ไม่ได้ใส่หยังเลย
ว่าท่านได้ใส่หยังเด้นี่
ขี่คุย
น้ำจริงว่า
โอ
ว่าไหล้ลงเลย
ยมันเลยเขียวปานว่าใส่ปุ๋ยยูเรียเนาะ
น้ำก็ใส่ปุ๋ย
เออ
บ่ได้ใส่เด้นี่
เออ
ใส่บ่ได้แต่มันสิงามโพด
ธรรมชาติ
เบิ่งใบมันเนี่ยเป็นหยัง
อันนี้มีคนซื้อแล้วบ่นี่
ฮะ
โลกอยู่นี่มีคนซื้อแล้วบ่นี่
บ่มีแต่ของเจ้าของเอง
บุญลงไปดำปิดตะกะ
อ๋ออันอันที่ว่าของคู่ใครที่ซื้ออะ
นู่นอยู่พุ่นฟังพุ่นนะคะ
นี่เด้
ป้าพุ่น
ข้าวเจ้า
พระเจ้าร้อยห้า
โอ้
อันนี้น่านห้าเก้า
โอ้เอานี่ไปดำห้องเจ้าของเอง
ข้าวเหนียวน่านห้าเก้า
เออ คือสิเฮ็ดงามแท้เทิงเลี้ยงเทิงสซอยออกว่าสั่นงามสิเนาะ
เดี๋ยวเขาจะเอาหญ้าไปปลูก
เออ ขี้หยอกขี้แยหยังก็บ่ให้มี
ก็ข้าวเหนียวพันธุ์พิเศษเนาะ
เออ
ขายที่ขายเป็นพันมันกิโลห้าร้อยนี่ข้าวเหนียว
เออ
ห้องไงกินแล้วบ่ต้องกินกับมึงมากินได้เลย
เออ
วิตามินดีถึงแซ่บเลย
โอ้ทางผุนข้าวเจ้ายังเหลือหลายอยู่แม่นบ่
เหลือพอสมควรกับบ่หลาย
อืม
ตีไว้หาร้อยมา
ขายจั่งใดเกาะ
ว่าตีไว้เขาเจ้าเหลืออีกประมาณหาร้อยมาก
โอ้ข้าวเจ้าเหลืออยู่ประมาณ500คันคันผู้ใดสนใจน่ะนะ
หาร้อยมัด
500มัด
แม่นหาร้อยเงินแม่มันสิน้อยโพด
เออเออแม่นว่า500มัดราคามาต่อรองเอาคันลกเองได้
มันละหาบะ
ก็มัดละ5บาทคันคันแม่นให้ไอ้ผู้เจ้า
ลกให้ลกให้ก็มันละสิบ
เออลกลกให้ก็มัดละ10อีก
อืม
เออฟาร์มไม้ผู้สิลกให้มีนี่บ่ต้องห่วง
ก็มี
เออ
ของเจ้า
คันบ่อยากลกเอง
ของเจ้าของป้าไว้ก่อน
เพราะว่าจ้างลกจ้าง จ้างดำอยู่แล้ว นี่พูดแล้วทำ
ของของเจ้าของป้าไว้หันละ
แถวศรีสะเกษนี่มีแต่พูดแล้วทำเด้
เออ
หันจ้างแล้วหันจ้างก็มือละสามร้อยเศร้า
เออ
หันจ้างดำ
เออ
ปัญหาเศร้า
ยังสิไปรับจ้างดำอีกบ่เดี๋ยวนี้เว้านี่
ว่าขันจ้างดำก็มือละสามร้อยเศร้าแล้วเนาะ
โอ้ก็ยังสิไปดำให้อีกคือกันว่าซั่นเถอะไป
ดำให้อีกมันก็ราคาอีกจังนึง
โอ้หลายขั้นตอนเอาซื้อกล้า
ไม่ ก็เป็นระยะที่ใส่กรอกแล้วเนาะ
คันลกเองมัดละหาคันแม่นให้ลกให้มัดละสิบ
อ่า
เออ ส่วนราคากานั่นอีกอีกอีกราคาหนึ่งโอ้หลายหลายขั้นตอนคันจะสิจ้างไปดำก็อีก
อีกอะ
จังไดก็ราคาให้จ้างไปดำ
โอ้ยก็สามร้อยเศร้าแล้วเนาะ
สามร้อยเศร้าต่อมือ
ต่อมือเนี่ย
เออ ก็ได้
คันเลี้ยงดีเฮ็ดดีมันก็ เออ
ฟ้าวฟ้าวคิดฟ้าวทำเด้ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำเด้เพราะว่ามันสิหมดเดือนเด้
เอาทำเออบ่แม่นว่าเว้าเอออ้าเด้
เดือนกรกฎาคมนี่มันสิหมดแล้วเด้เนาะ
โอ้ยมันขึ้นแปดมื้อนี้ขึ้น
มีแปดคำ
ขึ้นหนึ่งคำเดือนแปดแล้ว
คือยังยังยังมีโอกาสอยู่เดือนกรกฎาเกือบเต็มเดือนอยู่ดอกมันของก็หกหมื่นหนึ่ง
เออเดือนกรกฎาทั้งเดือน เออ ยังได้อยู่
ยังได้อยู่ยังคิดท่านอยู่ต้องท่านอยู่น้ำคันมันเริ่มแห้งก็เอาไปดำได้ เออเขียวอึ้งตึงจังซี่เนี่ยโอ้ยงามปานยังกล้างามโพดอืม
มันมักเป็นข้าวสารมะลิร้อยห้าก็กิโลเท่าไหร่ละบัดนี้
เออนี่เฒ่าแก่มีหยังก็มาติดต่อกับเฒ่าแก่นี่อืมเฒ่าแก่
เอาแล้วแก้ได้แล้ว
เออ <laughs> เออพี่เพิ่นเพิ่นดำแล้วนี่ตะกร้าตะกร้าที่ขายไปได้นี่เนาะนี่ตะกร้าที่ขายไปแล้วห้วยบอกยอดราคาบ่ได้บ่นี่ขายไปบ่แม่นน้อยๆเด้นี่
บ่ได้บ่ได้เดี๋ยวเป็นความลับ
โอ้เนาะเดี๋ยวก็สิมาเก็บผ้าศอกผ้าสีกันอีก
เดี๋ยว เดี๋ยวผัดฉันฉันพักก่อนสิเอาอีกนะ
ว่ามีรายได้อีก
โล
โอ้โอ้โอ้แม่นแม่นแม่นเฒ่าแก่ผู้เก็บเงินโอ้นี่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 ได้เท่าไรเท่าไรอยู่ได้นี่ว่านเราไปนี่โอ้
เปิดดูเปิดดูเอาเปิดดูเปิดดู
โอ้โหมันเปิดไม่เปิดไม่เปิดไม่ไม่ให้เขาเห็นด้วย ไม่ต้องให้เขาเห็นด้วย ไม่ดูไม่ดูไม่ดูเออไม่ดูไม่ดูไม่ดูเอาไว้เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้รายได้เราต้องอืมไม่น้อยน้อยไม่น้อยกันแล้วกันอ่ะ
นี่แล้วไม่น้อย
เออไม่น้อยไม่น้อยเยอะเยอะอืม
ดี ดีก็ขายเขาวเม็ดเป็นตัวขายกะ
อืมเว้ยขยันลกเฮ็ดได้ลกได้มันก็สุดยอดเท่านั้นแล้ว
มันบ่สุดยอดดอกใบอ่อน
เออใบอ่อนเลยหลานบุญบุญบุญใบอ่อนอยู่ทั้งปลายมันบุญ
สุดยอดกับบักเป้าแล้วเนาะเห็นว่าตายเศร้า
เออ
นั่นสุดยอด
โอ้ตากล้าหมดเลยเนี่ยนะนี่นะมองดำนี่นะ
เนี่ย
ส่วนมากลกให้ลกขายเองเลย
แล้วขาย
เขาเจ้าบ่มีมาลกเอาเลย
บ่แล้ว
โอ้
เขาใส่เงิน
ยบ่แม่นน้อยๆนี่เป็นงานหมดเลยครับนี่คันบ่ว่ากลัวนี่เนาะอืมเป็นงานเลยเดินี่ยังเหลืออีกอยู่ประมาณ500มัด เอาสนใจฟ้าวเด้อฟ้าวเด้อสนใจฟ้าวเด้อติดต่อมาทางบ้านบากนี่ละ.